ท่อนบนนะครับทุกคน เอานี่ลง
สิบล้อคันเก่าๆได้อะไรมาหรอบอก
เอานี่ใส่นะครับ เอาสปริงลงโบ๊ะ
มันขาหักนะครับรถไม้ไปกันบอก
เตรียมตัวล็อกนี่นะ
หมอนัดเดือนหน้าเอ็กซเรย์
เนี่ย มันมีแหวนครบหมดแล้วครับเนี่ยเอาลิงยัดเข้าได้เลยเนี่ย
โอ้ยเอาแกงไปขับหรอก
นี่ครับแบบนี้เลย
บอกเขาซื้อผัดเบียร์มันยังมาก
ไปสิไง
บอกเขาแก่เจ้า
อันนี้ผมไปแล้วบอกที่ไหน
ระวังมันดีดคุ้มตาลทุกคนมันยังไม่เข้า
ต้องปีมันลงก่อน
เข้าแล้วครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็เช็ครั่ว นี่รูแช่เดี๋ยวเช็ครั่วก่อน โอเคใช้ได้นะครับ เอาตัวนี้ใส่นะสปริงลง แล้วก็เอานี่ลงทุกคนเนี่ยลงปั๊บเลยตัวที่ไปเปิดวาล์วมันเนี่ยตัวนี้ เราหาอะไรมากดไว้ช่วยมันหน่อยนี่
แล้วก็ปีนปึ๊บ
คว่ำลง คว่ำลงแบบนี้นะครับ ตรงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันเข้าแล้วก็พอครับบอก เนี่ย ใช่ไหม อันนี้ลงใช่ไหม อันนี้ลงเนี่ยมีน็อตเห็นไหม ให้มันตรงแล้วก็บีบเข้าหากันเลย นี่ครับ รวมแล้วก็ขันนะครับมันมีน็อตทุกคนข้างในลืมบอก อยู่ยังไม่รู้นี่เดี๋ยวผมขันให้ดูก่อนนะครับ ถ้ามันไม่อยู่ก็ดีดคุ้มตาผมเองอะ โอเคอยู่แล้วเนี่ย ใช้ได้เลยอยู่แล้วครับเนี่ย ตรงมีน็อตนะทุกคนเห็นน็อตหรือเปล่าเอ่ยข้างในนี่ เห็นไหมเห็นไหมผมบอกว่ามีน็อตก็คือมีน็อตนะ เห็นไหมแล้วก็กด นะฮะ เดี๋ยวผมขันน็อตให้แน่นก่อน เอาสปริงนี่ล็อกหัวมัน เนี่ยมันยังไม่ยอมลงดูดิทุกคนเนี่ย เพราะว่ามันเป็นอะไรกันไม่รู้นี่ ที่เราเอาคีมล็อกจับน่ะมันเป็นตัวทิพย์ทุเรนน่ะ ก็ไปย้องหัวมันตีเข้าแล้วก็พอ
ตามจริงมันจะเด้งเลยอันนี้มันบ่เด้ง ค่าตัวล็อก
ล็อกไว้ครับนี่ แล้วแหละ แล้วก็ประกบเห็นไหมจำไว้ล่ะตอนถอด อย่างเงี้ยถูกไหม
ถูกแล้ว
นี่รูแช่นี่รูแช่นะ มันอยู่อย่างนี้นะอันนี้รูสั่งเบรกอันนี้รูสั่งเบรก ลมเข้าตรงเข้าตัวนี้นะ กับตัวนี้อย่าไปเข้าตัวนี้นะถ้าเข้าตัวนี้ออกตูดเข้าตัวนี้ก็ออกตูดเข้าใจ อ้าวจบพอ